อืม
ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Steep Family กับผมไอเพนกวินและกับบอสคุงแย่แย่โยเยโยเยวันนี้ก็กลับมากับแบบเดิมนะฮะ
เยี่ยม
Super Darknet นะโคตรมืด
Super Darknet โคตรมืดโคตรโคตรของโคตรโคตรมืด
มืด
แม่งมีปัญหากับวิดีโอมากมันมืดนี่แหละ
มืดแบบ
แม่ง ต้องพยายามปักไฟตลอดเลย โอเคครับพยายามเอาทอสปักไฟเพราะเวลาผมอัดวิดีโอเวลาคน render อะไรเงี้ยมันจะมืดเพราะเวลาก็มันจะมันมืดแน่นอนครับเวลาคนดูจะลำบากมาก โอเค
ก็เท้าความครับคราวที่แล้วเราก็พยายามไปขุดไม้มาโบทก็เก็บไม้มาได้เกือบห้าสิบหกสิบอันเลย
พี่ มีพ่อมดด้วยโอ้โหโอ้โห แม่งธรรมดาก็ตายแล้วมีพ่อมดอีก อย่าตามเข้ามาอย่า เรียบร้อยครับ
ของก็ตกอยู่ตรงนั้นนะ
อะไรวะ ซอมบี้ก็ตายแล้ว
จากคราวที่แล้วครับ ที่เราคุยกันไว้นะครับเราก็ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะได้ความคิดมาว่าถ้าเราทำเป็น flint and steel หรือว่าไฟแช็กเนี่ยครับเราจะสามารถ
ครับ
สู้กับศัตรูได้ง่ายขึ้นก็ต้องลอง
นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะฆ่าพ่อมดฆ่าพ่อมด
เอาไฟมาเผา
เจ้าไฟอ่ะเจ้าไฟอ่ะน้อง คิดผิดแล้วอ่ะไฟดูแส้ด้วยเออนี่เว้ย แส้อะไรรู้เปล่า
แร่อะไรครับ
ฮะ แส้อะไรไม่รู้
แร่เหี่ยวแล้วครับอย่างเงี้ยครับ
เออไม่ได้ไม่ได้ฮะเราไม่ยอมครับเราเป็นคน ถ้าเกมแม่งลุกแล้วแม่งแม่งตายไม่ได้นะแม่งตายรอบเดียวได้จบเลยอ่ะนี่ฮะต้องวิ่งอย่างนี้ครับพ่อมดแพ้ครับแพ้การวิ่งวนนะแล้วก็วิ่งหนีครับ เจ้าช่วยอะไรไม่ได้เลย
โหพ่อมดจริงด้วยอ่ะสู้ไงวะเนี่ยมีธนูปะ
เคลียร์ ไม่มีพี่
โหมันเยอะด้วยอ่ะทำไงดีวะเนี่ย
creeper ก็มา
อ๋อรู้แล้วมีวิธีสู้แล้วล่อมันเข้าบ้านเหมือนเดิม สู้ในที่ปิดครับ อืมเรียบร้อยครับแล้วเดี๋ยวค่อยๆฆ่ามันทีละตัวครับ
เคลียร์ ตายฮะผมตายแน่นอนนะ นี่กินเลือดซอมบี้ครับ
อ่าได้ flint มาแล้วครับหนึ่งอันโอเคครับผมมาทำ
เฮ้ยพี่เป้ขุดใต้บ้าน
flint and steel
พี่เป้ใต้บ้านเป็นเหมืองครับมันก็แบบว่าเป็นพวกโรงแรมเหมือนกันใต้บ้านอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเราลองเอาไฟเผามอนดูนะครับว่าเผาได้ไหม อุ้ย
โอเคครับตอนนี้ได้
เอาแล้วครับติดพิษครับอือโหดจริง
เอาแต่แร่ถ่านตอนนี้แร่ถ่าน เอาจะ
ร้ายกาจมากครับพ่อมด
เอาจะจานนะเอาจะจานฮะ หนูอยากได้ถ่านหนูอยากได้ถ่านนะ
เทคนิคการใช้ไฟมัน work ครับ
ยังไงพี่
ดูดูพี่ครับ นี่เรียบร้อยครับจัดการเรียบร้อย Work มาก work มาก
จึ๊บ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 
ได้ glowstone dust มาครับแล้วก็ได้อ่าผง ที เอ็น ที มา
ยังไงอะ
ก็ได้มาจากอีพ่อมดนั่นแหละ เกือบตายเมื่อกี้โอ้โห ต้องทำชุดเหล็กให้ได้ครบตัวโบนแล้วก็ต้องมีอาหารที่ดีกินแล้วก็จะรอดจากที่นี่ได้
เจ๋ง ไม่เจ๋งก็เจ๊งครับมีสองทาง เก๋ไหมเก๋เออเก๋ไหม ฝั่งฝั่งนู้นเก๋ไหมครับ ฝั่งนู้นไม่เงียบ
ไม่เก๋ครับโดนไล่อยู่ครับไม่เก๋ฮะตอนนี้โอ้โห
ไม่เก๋
เข้ามาในบ้านแล้วครับ
ไม่เก๋ ไม่เก๋ แฮ่อ้าวผมผิดทาง
โบ๊ทโบ๊ทเราไปเราไปลองบุกเหมืองกันไหมเดี๋ยวพี่ปักไฟดีๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปบุกเหมืองทีเดียว
เอาดิ
อ่าจัดไป ก่อนอื่นครับเวลาจะไปปักไฟก็เอาไปแต่ไฟอย่างเดียวครับไม่ต้องเอาอะไรไปเลย
วันนี้ตั้งใจ
รู้ว่าตัวเองจะต้องตายแน่ๆ
คือตอนนี้คนดูมืดแน่นอนครับขอเปิดข้างบนแล้วกันมันได้สว่างโอเค โทษทีโทษทีลืมไปว่ามืด โอเคครับนี่คือ
ปักไฟเน็ตให้เขา
โอเคครับนี่คือทางลงเหมืองพี่เป้
ตอนนี้พี่มาถึงเมืองแล้วครับวิ่งปักไฟมาถึงเมืองแล้ว เอาทอสมายี่สิบแปดอันครับเอ้ยลืมไปถ้าเราเอามาไม่พอดีต้องกลับไปถึงบ้านเดี๋ยวตายตรงนี้แล้วมันจะมันจะมาเก็บยาก
ฮะ ปักทอนให้ได้เยอะๆนะพี่ มืดมากเลยอะ
ปักแล้วฮะ นี่ดูความสว่างซะก่อนมือเชี่ยว
คือปัญ คือปัญหามีที่อยู่กับวิดีโอแหละไม่ใช่มีการอะไรเลย
เฮ้ยลืมไปว่าใส่ชุดอยู่ด้วยเดี๋ยวเราชุดขึ้น
โอเค
เอาละครับปัญหาอยู่จะตายตรงไหนครับ
เรียบร้อย นี่พี่ผมขุดเหมืองตรงนี้
เฮ้ยมันมีชุดไอรอนอยู่ตรงนั้นด้วยเอาของมาคืนมา
พี่แม่งกะโหลกอ่ะ
อ่ะโหโดนด่าอย่างนี้ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับวิ่งไปเก็บ
ขึ้นแล้วก็ลงฮะขึ้นแล้วก็ลง
ขึ้นแล้วก็ลง
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
สามสิบสี่สิบอ๋อเจอแล้วครับตายใกล้มาก
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบหนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยสามสิบหนึ่งร้อยสี่สิบหนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยหกสิบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหนึ่งร้อยแปดสิบหนึ่งร้อยเก้าสิบหนึ่งร้อย
ไม่ได้เอาที่จุดไฟมาด้วยถ้าเอาที่จุดไฟมาด้วยสู้ง่ายมาก
โอเคฮะ
เขาบอกว่าเราอย่าไปนรกนะครับถ้าไปนรกแล้วมันจะไม่มัน
ทำไมพี่เพราะมันร้อนใช่ไหมมันเลยหาย
อืมเขาเขาห้ามไว้ฮะ ใช่ครับ มันละลายครับมันละลายครับ
ใช่มันละลายฟิตเนสนะเราอย่าเข้าไปดีกว่าครับ
ใช่ครับผม
เครครับเป็น Attack Attack on Titan
เขาบอกว่าถ้าเราเอ้ยถ้าเราอยากหาเพชรอะเราขุดลงไปอีกได้ด้วยนะ
จริงเด้
ใต้บ้านเลยก็ได้
เอาดิ
เอาปะละ
เอาบะละ
เอาปะละ
เอาเลยบะละเอาเลยบะละ
เอาเลยเอาเลยปะละ
เอาเลยบะละเออเอาดิ
เอาเลยปะละ เออ
เอาดิมันคุยอะไรกันวะเหมือนจะยกพวกตีกันเลย
เลเวลแม่งไม่ไม่ไหวว่ะโบทตายแล้ว
เออมันต้อง enchant ดาบพี่
เก็บไว้ตั้งยี่สิบเวลพูดว่าก็ตายมันหายหมดเลย
ผมขุดเหมืองนะเอ้ยทอสโอเคครับมีหกสี่อัน
อาหารก็ไม่ค่อยจะมีกินนะครับตอนนี้ถึง skeleton มันจะเยอะก็เหอะแต่มันก็ไม่พอครับ
เออไม่พอหรอก เพราะเราตายก่อนนะส่วนมากนะพี่เนาะ
ใช่มันเหนื่อยเดี๋ยวนะเราเรายังได้อยู่
ครับ
ก็ นี่โบทโอ้โหทำอะไรเนี่ยทำมันเหมืองเลย
เหมืองขุดเหมืองเลยพี่
โอ้สุดยอด
แม่ก็ได้แต่ได้แต่หินแหละครับผมว่า
ใต้บ้านเราก็ iron เยอะเหมือนกันใช่ไหม
โอเคขุดเหมืองต้องปักไฟตลอดครับไม่งั้นคนดูมองไม่เห็น
นี่พี่มาปักไฟให้อยู่ เป็นไงเจอของอะไรบ้างไหม
ก็เจอแต่พวกเหล็กถ่านนะพี่คนละฝั่งเลยก็ได้พี่
อ่าทำได้ งั้นเดี๋ยวพี่ไปลองบุกเหมืองเหมืองร้างดูแล้วกันว่าจะเผื่อจะมีอะไรดีๆนะนำมาฝาก
โอเค
แต่พี่ว่าไม่ง่ายแน่เลยไอ้เหมืองบ้าเนี่ย
ผมว่างั้นเลยพี่
เหนื่อยแน่นอนนะ หรือว่าเราจะทำเป็นบายพาสเดียวโบททำเป็นอุโมงค์อ่ะแล้วปุ๊บไปโผล่ตรงนั้นเลย
โอเหล็ก เอาดิ
อ๋อ
แล้วก็ขุดแล้วก็ส่งรถไฟไป
เออ
เออเราเล่น Minecraft นะครับเชื่อไหมพี่เห็นเดี๋ยวพี่เล่นมาไม่เคยทำรถไฟเลยเดี๋ยว part เราจะทำกัน
อ่าแล้วเดี๋ยวเราทำเป็นทางรถไฟไปปุ๊บไปถึงเลยดีป่ะ
ส่ง ดีดีเราไม่ต้องเดินด้วยแล้วก็ส่งของ
เออโบ๊ทการที่พี่ปักไฟเอาไว้ตรงทางไปเหมืองอ่ะตอนนี้มันได้ผลแล้วนะมันไม่มีมอนเลยสักตัวเลย
โอ้เจ๋ง
แล้วเดี๋ยวเราไปบุกเหมืองกัน แต่ทำทางขึ้นไว้ให้ด้วย
ครับ เฮ้ยเจอ redstone แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากทางรางรถไฟ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้
ไม่รางรถไฟก็ดี
เดินเธอเดินจากไป เป็นของเขา <laughs> เพลงนี้ นั่งฟัง
ตอนแรกก็จะต่อเพลงให้อยู่นะครับพอเป็นเพลงนี้ไม่รู้จะร้องต่อไงเลย
<laughs>
มี creeper โบ๊ทจะขึ้นมาช่วยหน่อยมี creeper ตามพี่มา
อยู่ลึกลึกมากเลยพี่ขึ้นยังไงวะ
ตายแล้วกู ตายลาโลกฮะลาโลก
อ้าวขุดถึง bedrock แล้วเนี่ย เฮ้ยก็ข่าวข้าวแม่งเลย
ขุดขนาด bedrock ไปดิเอ้ยชั้นที่เราอยู่เนี่ยชั้นที่มีเพชรเลยนะ ลงไปอีกนิดก็มีเพชรแล้วอ่ะเออนี่มันชั้นสามสิบอ่ะขุดลงไปสิบบล็อกก็เจอแล้วเพชรนะยี่สิบ
จริงเนี่ย เนี่ย ผม ผมอยู่ bedrock อะ เดินเธอเดินจากไป เป็นของเธอ
วายประมาณไหนนะวายประมาณไหนมีมีเพชรนะ
ไม่รู้เลยว่าสิบสองพี่
ก็ที่โบสเนี่ยเนี่ยตรงนี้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 ประมาณเนี้ยกำลังดีเลยปกติพี่สิบสามอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้แหละ
แปดเก้าสิบ สิบสอง
ขุดตรงเนี้ยสิบสามตรงเนี้ย
คูณสิบสองผมคูณสิบสองแล้วกันผมเพราะเขาสอนไหมผมคูณสิบสองผมก็จะยึดหลักการเดิมครับ ขุดตรงไปเลยครับพี่น้อง
เกิดจะเจอนะแต่ว่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปบุกเหมืองดีกว่าการขุดมันไม่ตื่นเต้น
ใช่ โอเคครับ
โอเคนะ
การขุดเหมืองมันทำให้ง่วงนอนครับ
<laughs> ยิ่งแบบยิ่งมืดๆอยู่ เพราะเราไปตะลุยเหมืองกันดีกว่า ตอนนี้ทางสะดวกนะ ค่อนข้างโอเคนะ
เดี๋ยวขอขุดตรงมาหน่อยพี่
ไปขุดเหล็กรอบๆบ้านให้หมดเลย
โอเคครับคุณตอนนี้เราขุดถ่านเยอะแล้ว ถ่านทำทอส Yeah yeah oh yeah
ตอนนี้กินแต่เนื้อเน่านะครับแต่เน่ามันจะปากเหม็นหมดเลย ไม่มีอะไรอย่างอื่นให้กินอ่ะ ไร้ทางเลือกแล้ว มีกินแค่นี้ครับตอนนี้
โอเคคุณเจอ
เปอร์เต็มหน้าบ้านเลย
โอ้โห เสียง
แม่งระเบิดใส่หน้าพี่เลยเมื่อกี้ โหดร้ายมาก
นึกถึงลูกคุมขน ไปเป็นเพลงได้เอาเด
ว่าจะไม่ห้ามมันนะก็ห้ามแล้วหน่อยแหละฮะ โอ้จะแตกอ่ะ ตอนนี้ทางสะดวกแล้วโบส
แต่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  แต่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  พี่เป้ทำไมจากมาแบบนี้แต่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  แต่
ทุกคนคงจะคิดเหมือนกับผมใช่ไหมครับว่ามันบ้าไปแล้ว ระเบิดดิระเบิดแน่จริงก็ระเบิดเลยเออไม่แน่จริงนี่หว่า
เดี๋ยวระเบิดมาก็ร้องอีก
ระเบิดมาไม่ร้องกลับบ้านเลย กลับไปบ้านแบบว้าบกลับปุ๊บแบบปุ๊บไปเลย
ยังไงอะบุ๊บบุ๊บอะ
รู้สึกตัวอีกทีอยู่บ้านเนี่ยแล้วก็ขึ้นมาถูกระเบิดตาย
คือพี่ตายว่างั้นแม่งไม่ได้ว้าไปเลยคือตายแล้วกลับไปได้
มันกลับบ้านไปเลย
ขุดเหมืองมาก็นานแล้วครับนี่ก็ part สองแล้วก็ยังไม่ขุดที่ขุดหินเหมือนเดิม ทำไมชีวิตช่างรันทดอย่างนี้
นอซอมบี้เต็มเลย เอาไฟมาเผาเลยผมว่าเดี๋ยวผมต้องพกพกที่เผาติดมือแล้ว
เขา achievement มีนะพี่ achievement นะมีอะไรบ้างนะ
โอ้ยที่ให้ทำมาหรอ
ใช่ใช่
ทำชุดเพชรครบทั้งตัวสำรวจเหมืองทำน้ำทำฟาร์มเมลอนครับ
ฟาร์มเมลอนเลยเหรอ
อ่าฟาร์มเมลอนเลย
เมลอนนี่คือแตงโมนะครับบางคนไม่รู้
watermelon แตงโมเย้ อ่าโอเคครับผมจะชักอาวุธผมออกมาแล้ว
แค่นี้ต้องชักพี่อย่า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 พี่โอ้โหเลยอีกแล้วชักอาวุธเลยเหรอโอ้โห
มา โบทคงคิดอะไรเนี่ยเฮ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นเฟย
เล่นได้เล่นได้ครับเล่นได้ โอ้เจอทองครับ ขุดทองฮะ แล้วก็แตกฮะ เบง
อ่ะขุดทอง
ไม่ได้ทองฮะ
โบทอนาจารขุดทอง
เอ้ยเราลงเราลงมาเราเผาทองได้นี่หว่าเออเราเผาเหล็กได้ เราก็จะเอาเหล็กนะครับไปทำเป็นเตาเผา แต่เราก็เผาไม่ได้เพราะเราไม่มีโต๊ะไม่ไม่มีไม้ทำโต๊ะคราฟ
มามาเผาข้างบนเด็กกลับมาเผาข้างบน
โหพี่ลองเดินมาดูดิโคตรยาวเลยอะ
วิ่งกลับมา
ฮะ
วิ่งกลับมากินเนื้อเน่าๆไป
โอ้โห ใจเย็นใจเย็น
อุ้ยอุ้ยตีเหรอตีเหรอไฟเหรอฮะไฟเหรอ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 
ตัวไฟเหรอ
ไม่รู้จักซะแล้วเนี่ยเฮ้ย
เออ
ดาบจะพังแล้วอ่ะ
พี่คือ ไม่รู้จักกับพี่คือใครครับ
พี่คือใครครับโบ๊ทไม่รู้จักพี่ก็คงไม่มีใครในโลกนี้รู้จักพี่แล้ว
โอเคฮะ
ดาบจะแตกแล้วอะ
ใครจะไม่ดูนี่คลิปนี้ก็ปิดไปเลยนะครับเพราะได้แค่แค่คุยกับเหมืองแล้วก็คุยกันไปเรื่อย
ทำไงดีวะ มา ไม่เดี๋ยวพาไปไปลุยไปตะลุยไอ้นี่ไอ้ตะลุยดันเจียนเออ
ๆตอนนี้หาเหล็กก็เยอะอยู่ไงต้องเข้าใจอะเนาะ
โบ๊ทพี่ว่ามาขุดข้างนอกเหล็กเยอะกว่าอีกนะ
ผมขุดเอาถ่านพี่
อ๋อโบ๊ทเป็นคนเอาถ่านใช่ไหม
อ่าเป็นคนไม่เอาถ่านพี่
ไม่เอาก็โยนทิ้งนะครับเดี๋ยวพี่เก็บเองครับ
เฮ้ยพี่เป็นผมเป็นคนเอาถ่านไงแต่พี่เป็นคนไม่เอาถ่านอย่างเงี้ยพี่
อ้าวทำไมครับพี่เอาเหล็กอะฮะ
พี่ขี้ พี่ขี้เกียจนะเป็นคนไม่เอาถ่านนะ
ไม่ใช่ละครับใครบอกพี่เป็นคนขี้เกียจไฟบอก
เอ้ย
ตอนนี้กำลังเอาธนูมาฟิวชั่นกันนะเพื่อความคงทน
แล้วจะกลายเป็นอะไรพี่ธนูลิงแดงใช่ปะ
ใช่ครับไม่ใช่แล้วแม่ก็จะเล่นทุกทุกมุกเลยนะไม่เกรงใจกันเลยครับ
โอเค
ว่ามันได้เหล็กมากี่อันแล้ววะ
ได้มาสิบแปดเองอ่ะ
นี่พี่กำลังจะไปสำรวจเมืองแล้วครับ
โอเคพี่จะเป็นคนเมืองใช่ไหมฮะ
เราไม่รู้ว่าจะรอดกลับมาหรือเปล่าก็ต้องอวยพรกันด้วยนะ
แต่เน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 
ไม่ใช่เพลงนี้แล้ว
เน เน
เฮ้ยไม้มันไม่พอแล้วเราต้องไปหาไม้เพิ่มโบท
พี่ต้องไปหาเพิ่มไม่ใช่ผมว่าผมไปหามารอบนึงแล้วตายแล้วอ่ะ
อ๋อได้ได้เดี๋ยวพี่ไปหามาให้ตอนนี้พี่มี iron set แล้วครับค่อนข้างเอาชัวร์ได้อยู่ครับ
เอาชัวร์นะฮะคล้ายๆว่าไปชนลุมนะแล้วก็เอาชัวร์ไปนะไปดูนะครับ
ไม่ใช่ครับอันนั้นมันรถครับ
ว่า นั่นโปรชัวร์
น้อยแล้วมันโบชัวร์ แหม เล่นผมก็งงเลย โอเคพร้อมแล้ว
ไปเอาไปเอารถที่เป้ก็แรงไป ขโมยอย่างนี้ต้องขโมยเหรอพี่ คุยกับเขาดีๆก็ได้โชว์รูมเขาให้อยู่แล้วรถอะพี่ไม่ต้องไปปล้นเขาหรอกเขาก็กลัว
อ๋อโอเคโอเคขอโทษโทษ
เดี๋ยวก็บอกว่าส่งรถไหมค่ะจบพี่แล้วพี่ก็เอารถ เข็นออกไปเลย
อ๋อเขียนไปเลย
เข็นไปเลยพี่ ขอเขาดีๆเขาก็ให้
อ๋อ เขาให้
ขอรถเขาพอกุญแจไม่ต้องเอาไง
อ๋อก็เข็นออกไปอย่างเดียว
ใช่ครับแล้วก็ไปเจอตำรวจข้างหน้ารถบอกว่าเออตำรวจช่วยหน่อยตำรวจเขาจะลากรถรถเขารถคู่กรณีฮะ
ก็ดี
ยกว่าเป็นหลักฐานว่า
ไม่ใช่อะไรแล้วมันมันนั้นมันประกันหรือเปล่าครับไอ้ที่พูดถึงเนี่ย
<laughs> เออเดี๋ยวเราไปทำที่ขุดเหล็ก
โอ้ยมั่วเลยโบ๊ทเนี่ย
เราทำที่ขุดเหล็กนะฮะเราจะมาขุดพวกนี้ไปให้หมดเลย เค เค คิว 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 ทางตัน ไปมีทางขึ้นกันไดอะ โอ
ตอนนี้พี่โดนไล่ประมาณฝูงหนึ่งครับ
้ พี่โดนไล่แล้ว
เฮ้ย spawner นี่หว่า โอ
ทุบทิ้งทุบทิ้งทุบทิ้ง
my god
พี่เป้ฮะโดนไล่ได้ได้กี่ไล่อะพี่
โดนไล่ได้สอง ช่วยด้วย
ไม่สนแล้วกูทำเตาเผาดีกว่า
ไปแล้วหนีแล้วฮะหนีไม่อยู่แล้วครับอยู่ก็ตายครับ
ได้หินมาตั้งสามสี่กองเลยพี่
โอ้เหนื่อยเมื่อกี้ก็ตายครับ
เผาเหล็กกันเผาเหล็กกันมันนะฮะ
รอดมาแล้วครับ
โจโจ้แรปเอกเอฟอี
อนุทำไมทำไม archer มันยิงแม่นเลย
ก็เป็นธนูพี่
มันอัพ dex มาเยอะ
มันอัพมันอัพเอจีครับ
อัพ เอ จี นี่ก็จะยิงเร็วครับ
ใช่พี่ก็มันเลยแม่นไงฮะยิ่งบวกความเร็วก็ยิ่งแม่นนะ
งั้นต้องบวก dex ด้วยครับบวก luck ด้วยนะครับ
อ่าแล้วต้องบวกสเต็งด้วยพี่
บวก strength นี่ก็จะยิงแรงขึ้นนิดหน่อยครับ
เพื่อความแรง ใช่
ผิดเกมแล้วฮะ
<laughs> เขาให้ทำพวก
เฮ้ยเมื่อกี้พี่เจอนี่ด้วยอ่ะ
เจออะไรพี่
เจอเจอ minecart อ่ะแล้วก็มีกล่องอยู่ด้วย
ไม้คาดรถไฟนะ
เออแล้วมีกล่องอยู่ด้วย
เอามาเลย
เออเดี๋ยวต้องเข้าไปโดซะหน่อย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้โดนมันไล่กลับมาเดี๋ยวตั้งหลักอยู่เอาใหม่
ได้กี่ไร่พี่โดนไล่ฮะ
ก็สองครับ ไล่มากับไล่กลับโอ้
<laughs> มันไล่พี่อะ
โบ๊ทครับ จากกรุงเทพไปร้อยเอ็ด ต้องเลี้ยวขวากี่เลี้ยวครับ
สองเลี้ยวพี่
เลี้ยวเดียวครับเลี้ยวขวาเลี้ยวเดียวครับอีกเลี้ยวนึงเป็นเลี้ยวซ้ายครับ
ถ้าพี่เลี้ยวขวาเดี๋ยวพี่ก็ตายฮะ ทำไมรู้พี่
ทำไมครับ
ตกถนนตายฮะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย โดไม้ก่อนไม้
โดคิง
ไม้
โดคิง
ถ้ามีของเพชรนี่ชีวิตจะดีกว่านี้
ใช่ จะอยู่ดีกินดี
แต่มันลำบากครับของเพชรหายาก
อยู่ดีกินดีโจโจ แลบเอกแลบเอก
creeper นี่ก็ระเบิดเสียงแน่นเหลือเกินนะฮะ
ระเบิดเสียงไงพี่ยังไม่รู้เลยอ่ะไม่เคยไม่เคยดูมันระเบิด
ตรง ก็ก็ไปเดินเข้าไปแล้วก็กอดมันแรงๆครับมันจะระเบิดไป
แล้วก็ อืม
ก็ลองดูครับโบทก็ลองดู
ไม่เล่นแล้ว
โอ้โหได้ยินเสียง
เอ๊ะผมไปช่วยไหม
ต้องการด่วนๆเลยฮะ
เดี๋ยวผมยอมตายแป๊บหนึ่ง
มันจะรู้สึกว่าต้องมาช่วยครับมันก็ช้าไปหน่อยครับ
เดี๋ยวผมยอมตายแป๊บนึงนะ โอเคถอดชุดเพชรนะครับ ไอชุดเหล็ก บอกถอดชุดเพชรพี่เป้นี่หันเลย
หันเลยตกใจเมื่อกี้สะดุ้งเลยครับปล่อยเมาส์เลยฮะ
<laughs> เอาเพชรมาจากไหนเยอะแยะ
เออ เร็วไปนะบางที
เฮ้ยชุดทองสวัสดีนั่นเพื่อนเรา ไฮสวัสดีครับโอ้โห เรียบร้อยฮะต่อยธนูครับนี่เราต่อยธนูเราเก่งครับเราเป็นวุฒลีเราเป็นวุฒลีครับเราต่อยธนูได้เป็นไงล่ะเรียบร้อยฮะ สกิลตันฆ่าอีกแล้ว
โบ๊ทถอดโบ๊ทไปตายตรงไหนครับแล้วของก็ตกสิครับ
อ๋อเอาของออกไปพี่แล้วก็แบบไม่แล้วก็ไปตัวเปล่าไง
อ๋อรู้วิธีแล้ววิธีการขึ้นที่ดีเข้าใจละเข้าใจวิธีละ การใจเย็นแล้วก็เราต้องรุ่นใหญ่แต่ต้องนิ่งครับ
เรา ก็ไปขุดเหมืองต่อ ชีวิตนี้เราขุดแต่เหมืองฮะเราต้องหาเพชรให้ได้นะครับเพื่อทำ achievement แล้วก็ทำชุดเพชรให้หมดเลยทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวล
เริ่มอยากได้ลูกธนูแล้วเนี่ยตอนนี้
ทำไมอะพี่
การ close combat มันเหนื่อยมากแล้วมันโดน damage รุนแรงมาก
อ๋อ
อืมตีปะล่ะไฟเปล่าไฟเปล่า
ไฟบอไฟบอ
เออไฟบอ
เรียบร้อยฮะเรียบร้อย
โอเคครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ว่าจะไปตรวจสอบไอ้
โล
Minecraft อันนั้นอยู่ว่ามันมีของอะไรบ้าง
เอาเอากลับมาด้วยพี่เอาไมค์คัทกลับมาด้วยนะ
ไอ้เบย
โดโดรางเอารางมาดิพี่
พี่ว่า พี่จะไม่ได้กลับมาเลย
พี่เอารางเอาด้วยดิ
เฮ้ยพี่รู้แล้วพี่มีวิธีวะวิธีการขึ้นไปให้ถูกต้องทำยังไง
ทำไงอะพี่
เดี๋ยวพี่ทำให้ดู ขึ้นแบบ dynamic นี่แหละ
โอ้โหจะโหดเลยอะ
นี่ครับแบบนี้ฮะ
นี่มันคนหรือขี้
กันวะเอ้ยเสื้อ ตึ๊บ เอาละครับค่อยๆขึ้นครับใจเย็นนะไม่ต้องรีบครับ นะครับค่อยๆไปครับค่อยๆไป ถึงแล้วฮะนี่ครับบอกแล้วครับวิธีการขึ้น dynamic
ถ้าขึ้นแบบไดนาโมพี่
ไดนาโมนี่ก็ต้องไปหาซื้อตามร้านโอ้ยคลิปโอ้โห
<laughs> ไดนาโม
อุตส่าห์ทำทางขึ้นตั้งนานเดินมาปุ๊บไม่ระเบิดทีเดียวทางกูหายไปเลย ทำอย่างนี้เนี่ยโอ้โหตัดอนาคตมาเดี๋ยวนะกลับบ้านไปฟื้นฟูเลือดก่อนนะไม่ไหวแล้ว
พวกเรานะฮะเรียนหลักสูตรโตไปไม่โกงมาครับ
ยังไงครับ
ก็เราเนี่ยเราเล่นมาเราไม่โกงไม่เราไม่ game mode เลยฮะ
อ่าเราไป game mode
หลักสูตรโตมาไม่โกงอะ รุ่นเราไม่มีนะพี่ รุ่นนี้ไม่
รุ่นเรา รุ่นเรายังเรียนสปชอยู่เลย
โอเคอะแล้วก็ขุดนี่กลับไป redstone เผื่อได้ใช้อะไรสักอย่างแน่นอน ผมรับรองฮะยังไงก็ต้องได้ใช้แน่นอนนะ redstone
ครับผม เอาใหม่เอาใหม่
เขาไม่บูบู blue stone yellow stone white stone อันนี้แล้วก็ black stone บ้างเหรอพี่
ถ้าเป็นไหนก็โปเกมอนแล้วแหละครับ
โปเกมอนอะไรพี่มั่วแล้ว
อ้าวแล้วมันเป็นยังไงครับมันเป็นยังไง
ขบวนการห้าสีไง
อ๋อเรามาแปลงร่างงี้ฮะแต่ละสีแปลงร่างแต่ละชุดปะโถ
<laughs>
จะเล่นทุกมุกเลยนะฮะ
ช่วงนี้พี่เล่นมุกฝืดนะ
ลาพิสลาชูลี เอากระดูกมาทำให้ของเอามาทำให้นี่ดีกว่าให้แครอทมันโต
มาเลยพี่
กินเนื้อซอมบี้ถ้ากูจะเป็นซอมบี้ละโบส
ติดเชื้อขั้นรุนแรงใช่ไหม
ดีนะที่พี่เป็น skeleton แล้วพี่ก็เลยไม่เป็นไร
อ๋อพี่ไม่เหลือแล้วแต่พี่ก็ตายได้อยู่ดีอะ
อืมครับมันก็ไม่เป็นไรครับ ยอมฮะ
เอ้าเอ้า
โบสอยู่ไหนอะ
อยู่เมืองครับพี่
ขึ้นมาแล้วเราเดี๋ยวไปเที่ยวไมไมชาร์จกัน
Minecraft รถไฟนั่งรถไฟเล่นนะ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวกันไหม
ไป กันไหม
จะไปก็รีบไป
จะไปก็รีบไป
พี่ล็อกเลยจังวะ อยู่กับพี่แล้วสบายเดี๋ยวพี่จะไปกินตับ
ถ้ากินเยอะขนาดนี้ระวังจะ ติดคอนะครับ
แม่งแม่งกินตับบ่อยๆก็เลี่ยนนะพี่นะหมูกระทะเนาะ
เออใช่
ที่เราไปกินกันอะ
ก็วันนั้นผมกับโบ๊ทคุงก็ไปกินหมูกระทะกันมาครับแล้วผมก็บอกว่าเออพี่เป้จะกินอะไรบอกเอออะไรก็ได้ตักตักมาเลยโบ๊ทจะกินอะไรก็ตักมา
ตักตับ
แม่งตักตักมาสามจาน
แล้ว แล้วก็ตับไปลงในกระทะเดียวครับ รึบ
โอ้ตับไม่เยอะกินไม่ทัน
คือกินน่าจะตับกันอะ กินแล้วก็ผมก็เยอะผมก็กินแบบ กินแบบพวกเราเป็นพวกชาวบ้านแหละกินธรรมดาหมูกระทะนะก็คืออยากกินกันกับน้องๆ ก็ ไปกินแบบย่างเตาเลาะเตากระทะใช่ไหมพี่ใช่ป่ะ
เออมันก็กินตับอย่างเดียวเลยครับ
แต่ว่าเบื่อเบื่อ เบื่อเบื่อแล้วก็พี่ลองต้มไหม
ตักตับมาเต็มเลย
ตักตับเอาตับมาต้มครับว่าเกิดอะไรขึ้น
มาติดกัน
คือทายว่าพี่กินแล้วแม่งติดฟันนี่
โบ๊ทกูไม่โคตรกวนอ่ะบอกว่าเนี่ยเออตักอะไรมาก็ได้เอามากินเลยแม่งตักตับมาเต็มเลย
เอาว่ามึงตักกินตับเดี๋ยวพี่ขวัญบอกพี่ขวัญบอกกินตับเยอะไม่ดีนะเว้ยไม่ดียังไงวะพี่
อืม
พี่เป้ว่าดีดิเลือดเลือดจะได้สมบูรณ์เลือดจะได้นี่ดีๆ
เออใช่เวลา
พี่เป้กินเลย
เป็นธาตุเหล็กเลยธาตุเหล็กมันดี
ใช่ธาตุเหล็กนะถ้ากินตับต้มเป็นธาตุทองฮะ
ไม่ใช่แล้วครับอันนั้นมันโอ้โหนี่มันเล่นแร่แปรธาตุอะไรเนี่ย
แขนกลไงพี่
นี่มันศาสตร์ไหนครับ
แขนกลคนแปรธาตุนะ
ไม่ใช่แล้วแหละโอ้โหมันมันมันไม่ดีแล้วครับไม่ดีแล้วเจอวิชครับ ต้องต้อง เรียกวิสเลเยอร์มาสู้
The Witch The Witch Christmas The Witch คนละ The Witch แล้วเขามีนะเฮ้เขามีนะ
เออขอทำลายด้านนี้ก่อน
โอเคนะ
เฮ้ยวิทมันมามาไงอ่ะซอมบี้มันมาเต็มเลยอ่ะพี่ปักไฟไว้หมดแล้วนะเว้ย
มันก็มาได้พี่มันเข้าเขตได้เรื่อยๆอะ โอเคอะพันนี่ก็ไม่มีอะไรมาก
ที่สู้ด้วยไฟอ่ะ ไฟชนะทุกสิ่ง
ไฟ อะไรวะ
นี่แน่เรียบร้อยครับ
โอเคฮะก็ part นี้เท่านี้พอนะพี่เนาะอย่ามันยาว มันจะยาว
เออเราเราไปต่อ part หน้าเราไปบุกเหมืองกัน
แคปผมก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะจูบุจูบุ
นะเจ๊
นะจีบ๊ายบายครับ
กดไลค์นะเจ๊
กดไลค์นะจ๊ะบายนะจ๊ะจูบุบ๊ายบายครับ ขอบคุณที่รับชมบ๊ายบาย